สวัสดีครับเก่าซื้อทักทาย เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บ๊อบต้นไม้ซิ่งครับมื้อนี้พาพี่น้องครับ มาเบิ่งนะครับ สถานปฏิยกรรมนะครับ อีกหนึ่งความงดงามของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานี นั่นก็คือนะครับวัด ภูพร้าวนะครับ ก็ ถ้าสมาชิกท่านใด เอฟ ซี ท่านใดจะมาเที่ยวนะครับ ก็เรียนเชิญมาช่วง หัวค่ำนะครับ ก่อนพระอาทิตย์ลับฟ้าก็จะเป็นพื้นที่ที่ สวยงามมากนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ความงดงามนะครับ เรืองแสงทั้งหมดเลยนะครับ ก็เก็บภาพความงดงามนะครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับ พื้นที่นะครับก็จะเป็นพื้นที่ เรืองแสงนะครับ ก็ ในพื้นที่นะครับก็จะมีความ งดงามนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่ประติมากรรมนะครับ พื้นที่ที่ เป็นเรืองแสงนะครับ ก็จะมองเห็นได้เลยนะครับว่า เป็นเรืองแสงของแท้นะฮะ
ใช่เป็นอะไรเป็นอะไร ถ่ายอะไรอะสิ เด็กเขาเล่นอยู่อ่ะ
นี่มาตรงนี้ดีกว่า นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เทพ มาฝั่งนี้มา
เออไปฝั่งนู้นดีกว่าวะ
ระวังเลย
ยังไม่ใช่นะ
หืมยัง
ไม่มาวะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ให้
ไปเดินไปเรื่อย
เดินจะไปตรงตกเนินตรงนู้นอะไป
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ใช้ไฟส่องแล้วก็จะสามารถมองเห็นนะฮะ เป็นรูปอะไรครับ ใครเห็นรูปอะไรครับ ตอบ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ตอบหน่อย นะครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละชัดแล้วชัดแล้ว อันหนึ่งไปนั่งนั่นแหละอันหนึ่งสอง นะคะแป๊บนึงนะ เอาใหม่นะ หนึ่งสอง
อืม
เอาหินมาวางไว้หน้าหอ นี่เออ วิวอะสวย อะไรใบใบทำอะไร โอ้โอ้โอ้ ตกใจเลย อ๋ออ๋อเขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูป เราก็ไปตรงโซนนี้ ไม่เหมือน เหมือนถ่ายท้อง นี่ ถ่ายตัวเองหรือถ่ายอะไรเนี่ย ถ่ายเท้าซีอีโอเหรอ
นี่ดอกนี่เอาดอก นี่นี่นี่ นี่ข้างหน้าเสาเห็นไหม
ถ่ายวิวได้ ระวังคนไม่ค่อย เจอกันไหมคะ
ดูแลบอสหน่อย
ดูแลบอสหน่อย นี่มันยัง โอ้ยได้อยู่
ก็จะประมาณแบบว่า
โดนโดนบอสไหมคะโดนบอสไหมคะ เออหล่อเลย เอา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 แฟลชอีกไหมคะบอส
กล้องไม่ถ่ายเลยถ่ายแต่แฟลช หน้าก็ใส
บอสบอสแป๊บนึงนะบอสแป๊บนึงนะคะ
ใครมีกล้องก็ถ่ายก็ได้นะครับ
เอาไฟฉายเลยแล้วกัน
ใช่ครับ ดูแลบอส
เหมือนดาราท่านหนึ่ง
มาไกลนั่นเราเนี่ย
ที่กัด
นี่มาสนเรื่องแหลงเพราะว่าเอาแสงไปจ่อ เนี่ยมันเขียนชื่อได้
กลับไปกลับไปมองไอ้ไอ้คนนี้ออกจากบริษัทกู เนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูบอกให้มันถ่ายรูป มันมาส่ง
จริงเหรอ
นี่
ได้เหรอวะ
เขียนชื่อได้
เอาปากกาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักแป๊บไม่เดี๋ยวสักแป๊บไฟมันจะค่อยๆออกค่อยๆออกเพราะว่า
เดี๋ยว
ยิงมือยิงออก
อุ้ยเห็นปะไม่เห็นอ่ะเขียนตัวทีอะไรอ่ะ
อะไรวะ
ใบเตยไงใบเตยไง ใบเตยไง
ไอ้คน ใบเตยอาสยาม
ผ่านไหม
ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ทำก็ต้องโอกาสดีก็ได้ไม่ต้อง
มีสองครั้ง มองไม่เห็นหน้าเลย
โอ้ยแต่มันไม่เห็นหน้านะเนาะ
เป็นน้ำใช่ไหม
ไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวคุณดูก่อนนะ โอ้ได้อยู่
จ้ะนี่แหละ
พลอยถ่ายไหม เห็นไหม
มืดแล้ว แม่แม่แม่มืดแล้ว
โอเคแต่ว่าทีนี้พอมันมันรวมอ่ะ
เจ้านี่ก็สร้างเฮ็ดแบบโอ้โห
อะไรนะ ไอวิโรลองทำให้ดูหน่อย ไอวิโรลองทำแบบนี้ให้ดูหน่อย ทำเหมือนเขาน่ะพี่พี่
วะหะโต ภะคะวะโต เอหิปัสสิโส ปะนายกาปัจจตังเวทิตาโปเวยูหิติตังสวาคาตังติกุณสังโยตังขอนแนวเสกสานะเมมิตังจะขอนแนวอิเมหิสาการเรหิอภิปุจเย มิ สุปฏิปันโน สาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆเยยปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติเตจันตาในโปริสยุกินิอัตถโปริสโอกะเย